รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
โอ้โหพี่เอ๋กินกับอะไรกันเนี่ย
กินกับผมเนี่ยแหละครับ
ใช่เรากินกันสองคนเนี่ยละ
ไม่คุยกันเลยเหรอบีบมะนาว
ฟังอยู่ไง
ฟังอยู่
เราไม่ได้ใช้เนื้อสับปะรดนะฮะเราใช้เป็นจุกสับปะรด
เราเช โอ้โหแดดก็ดี อากาศก็สวยงามบรรยากาศก็คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
กี่ เอ้าเพลินเพลินสวัสดีครับอยู่ใต้แสงจันทร์แล้วเพลินเลย
คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีพี่เอ๋
คุณผู้ชมครับไม่ได้ผิดรายการครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการรอบจาน
รอบโลกใบนี้ครับ
รายการที่จะสรรหาของอร่อยอร่อยแล้วก็พาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้ครับ
วันนี้เรามาถึงนี่เลยคุณผู้ชมครับมาดูทรายสวยๆขาวๆเลยที่นี่คือทะเลสวยๆของประเทศไทยนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่
ถึงนี่เลย เขาคือเสม็ด
เกาะเสม็ดคุณผู้ชมครับเกาะเสม็ดน่าจะมีอะไรดีๆอร่อยอร่อยแล้วก็เรื่องราวสนุกๆสดชื่นตลอดเที่ยงวันนี้แน่ๆ
หรือเราพาท่านผู้ชมมาชมวิวที่เสม็ดแล้วเราไปทานที่สมุยก็ได้
อ่าหรือจะไปโผล่นอร์เวย์
ก็ได้
<laughs> หรือจะไปโผล่ฝรั่งเศส
อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยถ้าหากว่า
อาจจะเป็นอาหารเยอรมัน
เป็นของดีอร่อยและเรา มีสูตรแล้ว
ครับ
เราจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ
นั่นแน่เตรียมตัวพบกับของอร่อยได้เลยครับ
ทานด้วยกันนะครับ
สนับสนุนโดย Image Holiday X-Day by Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน ทานอาหารมื้อค่ำสุดอร่อยที่เยอรมันที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่เมืองบอนกับร้านอาหารมื้อค่ำสุดพิเศษ
โอ้โหพี่เอ๋
ครับ
เรามีขนมปังก้อนใหญ่กินกับอะไรกันเนี่ย
กินกับผมเนี่ยแหละครับ
ใช่เรากินกันสองคนเนี่ยละ
<laughs> ล้อเล่นเราสั่งมาพร้อมกันหลายจานทีเดียวเลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่า อาหารมื้อค่ำวันนี้นะครับที่เมืองหลวงเก่าแก่ของเยอรมันตะวันตกหน้าตาดีทีเดียว การถนอมอาหารเนี่ยคุณผู้ชมต้องเรียนเลยว่าเยอรมันเก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่คุณผู้ชมครับจานไส้กรอกรวมตรงนี้เนี่ยไม่ควรพลาดมื้อไหนๆก็ได้ครับตรงนี้เก๋ไก๋มากคุณนิรุตครับ
ไส้กรอกแน่ อืม อันนี้เหมือนทานตอนเช้านะ
ครับ
จะมีไข่ดาวมาให้แล้วก็มีเอ่อ ketchup ข้างล่างนี่ก็เป็นเหมือนกับเอ่อแฮม
ครับ ครับ
พี่เอลองทานดูก่อนนะเพราะว่า
ได้ครับขออนุญาตจิ้มแบบ
จิ้มเลย
จิ้มแบบหนูน้อยมะเขือเทศหน่อย
ถูก เป็น pork chop ระหว่างเอ่อแค่ Parma ham ลงมาถ้า
อืม ต้องรีบทานแล้วอร่อยอ่ะอันนี้อร่อยเลย
ระหว่างโปะ อาจจะเป็นหมูทอด
ครับ ครับ
ซุปของผมเนี่ยจะมี ไส้กรอก
ครับ
ใส่มาด้วยเป็นเอ่อ smoke sausage
อืม อืม กุหลาบซุปผมเนี่ย
อร่อยมาก
น่าจะอร่อยเบียดสำหรับคนที่ทานเนื้อนะฮะลองเลือกดูกุหลาบซุปคุณผู้ชมนะถ้าไม่ทานเนื้อก็นี่เลย
เนี่ย ผมจะมี
ข้นๆมีไส้กรอกพวกนี้อยู่รับรองเลยไส้กรอกที่นี่เขารสชาติเด็ดดวง
แต่ ทีนี้ เราก็ต้องมาลองที่สลัดดูแล้วว่า
ซุปนี้อร่อย
เวลาทานก็อย่างนี้นะครับ ผมจะทานเยอะหน่อยเพราะว่าจะได้มีอะไรปรุงบ้างพี่เอ๋ลองดู
ครับ เราจะทานแล้วเดี๋ยวจะตามก็ตาม
ผมขออธิบายผมทานนี่ไปละผมจะอธิบายก่อนว่า
ครับ
เป็นแบบถั่วงอกเหมือนกับไก่เนี่ยมาทอดตัวน้ำสลัดเขาเนี่ย จะเหมือนกับคล้ายๆสลัดแขกอะ เพราะเขาใช้ peanut butter มาทำเป็นน้ำสลัดใส่ไปบน
คุณผู้ชมไอ้นี่อร่อยมากเขาค่อนข้างจะ
สตู
pairing ด้วยกันพอดีเลยจับคู่กันแล้ว
อืม
ลักษณะการทานเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนทีเดียวฮะอันนี้นิ่มหอม
อืม
รสชาติเบาๆได้ความเปรี้ยวตรงนี้ได้ความสดชื่นหวานๆเล็กๆตรงนี้เข้า
ของ Apple Sauce ของ
กันพอดี
Apple Sauce อร่อย
นี่คุณผู้ชมอันจานนี้อร่อยเลย Apple Strudel โอ้โห
อ๋ออ๋ออันนี้เหรอนี่ Apple Strudel
นะ
โอ้โหดูหน้าตาดีท่านผู้ชม
แอน โอ้ thank you thank you thank you นี่มัด
Crème brûlée อ๋ อ โอ้ thank you
โอ้โห นี่ อวดมาเจอกัน
น่าทานมาก ตัวนี้จะมีแบบเขาจะราด
ราดอะไรครับ
เขาจะมีวานิลาซอสแน่นอนนะ
ครับ
บางบางที่ก็จะใส่เป็นไอศกรีมวานิลามาแต่นี่เขาราดวานิลาซอสแล้วก็ มีคาราเมล
หอมแต่ไม่หวานมากเพราะว่าเขามีน้ำตาลข้างบน วางไว้อยู่แล้วตัวเนื้อครีมเนี่ยเขามีความหอมเจ้าวานิลาเล็กๆอร่อยคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าอันนี้อร่อยมากเลยมีความเปรี้ยวของแอปเปิลบางเจ้าไปหวานเจ้ย
ต้องอยู่ที่พันแอปเปิลด้วย
อ่าอันนี้อันนี้เอ่อมีความเปรี้ยวและหอม cinnamon
อืม อันนี้โอเค
อันนี้โอเคมากๆเลย
match พอดีใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ อันนี้ใช้ได้มากๆ
ร้านชื่อร้านอะไรครับร้านนี้ครับ
ร้านชื่อเอ่อ Im Stiefel
นี่เป็นร้านที่ทัวร์เราใช้คุณผู้ชมครับลีลาวดีฮอลิเดย์นะครับ Image Holiday หรือว่า Elite Holiday นะครับสามตัวเราใช้ที่นี่ฝากท้องเป็นมื้อค่ำหรือว่าอาจจะใช้มื้อกลางวัน แต่เมนูจะคล้ายๆกันแบบนี้ รับกับเขาเรียกรับกับการท่องเที่ยวเมืองเก่า แล้วก็เป็นเยอรมันแท้ๆอาหารแบบนี้ครับ อาจจะมี create ตัวสลัดตัวนี้ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ขนมหวานซุปตัว main course ทุกอย่างเรียกว่ามีความเต็มเปี่ยมด้วยความเป็นเยอรมัน แล้วคนไทยเราทานได้พอดีพอดี
ทุกอย่างลงตัวอร่อยมากๆ
ช่วงหน้าชิมข้าวซอยและขนมจีนน้ำเงี้ยว